ดาราเด็กที่ได้รับความสนใจตั้งแต่ยังเด็ก เธอได้รับความสนใจอย่างมากจากความงามของเธอ และความสนใจทั้งหมดมุ่งไปที่อาชีพในอนาคตของเธอด้วยสำหรับเอลล่า ได้รับความสนใจจากสาธารณชนในฐานะนางแบบเด็ก และได้รับความสนใจมากขึ้นหลังจากที่มีการเปิดเผยว่าเธอได้เซ็นสัญญาพิเศษกับเดอะแบล็คลาเบล ค่ายย่อยของ วาย จี Entertainment ในปี สองพันสิบแปด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอได้รับการยอมรับจากภาพลักษณ์ที่โดดเด่นของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีความคล้ายคลึงกับเจนนี่Blackpink เธอเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในชื่อ Little Jennie หรือว่าน้องสาวคนเล็กของเจนนี่ และได้รับความรักมากมายจากวง Blackpink และจากแฟนๆ เป็นเวลา สี่ ปีแล้วที่มีข่าวว่าเอลล่าเซ็นสัญญากับสังกัดย่อยของ วาย จี และหลายคนเริ่มสังเกตว่าดาราสาวกำลังทำอะไรอยู่ โชคดีที่เอลล่าอัปเดตให้แฟนๆของเธอทราบผ่านบัญชีโซเชียลมีเดียของเธอ และแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นเติบโตขึ้นมาเพียงใดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา